สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร เก้าเก้ากจะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวยเฮงหลงเรื่อง น้องอันพารวย กับแม่วาดนะครับ แม่วาดเพิ่นก็ให้มาแล้ว สามตัวหางเดียวนึงวันที่ สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อนสิว่าได้ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมไม่ได้ไปนำผมมาจัดทำเป็นคลิปเพื่อให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสามารถได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปตามแนวทางของแม่วาดนะคะ แม่วาดว่าเลขตัวนี้ ถ้าบ่ออกให้เตะปากนะคะ จะเป็นตัวใดนะคะเพิ่นบอกว่าเน้นเน้นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พี่น้อง อึง
อึ่งไข่โลละสี่ร้อยมันยังหมดแล้วนะ
ของไผ
ของอันผู้นี้ล่ะ
อันอันที่เหลือนี่เหลือแต่ซุ่มบ่ไข่ ซุ่มอึ่งไข่หมดแล้วอืมมึงเนี่ยแสดงว่าเอามาหลายเหลือแน่นอนนี่ เหลือสองถุง
ใต้ดินแล้วตอนนี้
โอเคค่ะแม่เป้งค่ะ
กบกบ
แม่เป้งแล้วค่ะโก
เป้ง
ก็เลยว่าเพิ่นนอนขายของก็ได้
เต็มห้างอยู่ไหม
ป๊าดขายดีแม่วาดว่า ขายดีนอนขายก็ได้ขายพะนะ
ตี
ฮะ
เมียมา ก็ถือเห็นเต้
บ่ถือ ว่านี่มันบ่ถือใจเตะบ่
เมื่อเจ้าในขี่รถไป
เอาเอา
จะมาอีอบมา มีเงี้ยมาอันเครื่องหมานกันแค่เลขสิบเจ็ด
จ้า
ทะเบียนรถอบ
จ้าทะเบียนรถ
วันนี้เลยจอดรถ อบซื้อเลขตัวใดโอ้ย ตัวเดียวกัน สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ลอตเตอรี่นะแม่นั่น ซื้อตัวเดียวกันมันก็ซื้อตัวคือกูแต่อบเอ้าเขาก็สิมาน้ำกันเนาะอบ
อื
ลูกน้อย
ม
หมาได้ดี
จ้า
ซื้อตัวเดียว มาก้อนก็ได้อยู่สิบเจ็ด
เมื่อนี้เป็นเจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
ของแม่วาดหกหนึ่งสี่ของ
สี่มันไปได้ลอตเตอรี่เจ็ดเป็น
ของน้าโอบเป็นเจ็ดหนึ่งสี่ของแม่วาดเป็นหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสี่ผู้หนึ่งหกหนึ่งสี่
ของหนูก็ได้คือกัน
ใส่ใส่ใส่
เอามาอ้างเอามาอ้าง
อ้างนะซัวกันนะเอา
มันปีนมันปีนเลขมันปีนเด้อ มันปีนเนี่ยมันปีนเนี่ย
อืม
เจ็ดหนึ่งสี่ เอาบัดที่นี่ลาคือพ่อตาได้ได้น้ำมูอยู่
บักน้อยๆมากเมื่อนั้น มันไปยังมันไปกี่ไปวัดยัง
ไอ้
บักหำนั่นที่มานั่น มาถามแม่ว่าได้ตัวเลขตัวใด บ้านไหนได้ มันสิว่ายังก่อน
อยู่ในคลิปอยู่
อยู่ในคลิปมันบอกว่าได้
บ่ โอ้ บ่มันมาเอาเอามาเลขนะ
อ๋อรู้จักละ เจ็ดหนึ่งสี่แม่วาดซื้อไปแล้ว
ป้าขาย ขายดีค่ะตัวนี้นะอืม
ไอ้เดี๋ยวไม่ไหวเอาไว้มากขึ้นไหว
อืม
ซื้อไว้แล้วฝันดีบ่บัดนี้
วังหันเอฟซีกับเวงหัน เอฟ ซี กับว่าวังหันถึงสิบเจ็ดน้ำอยู่กันมาซื้อ ผัดไทยนะ
อืมนั่งขายของอยู่นี่มันบ่เป็นตะหยุดตัวนี้ เอฟ ซี มาหาซุมื้อนี่
มาถามเอาเลข มาถามเอาเลขยายเอา
อ่า
อืม
ไปละซื้อว่ายายถือก็ได้สิบเจ็ดค่ะ
อื
อืม
มันเลขสิบก็โต
มโอ้ดีใจน้ำเนาะผู้เพิ่นถือเนาะ
เราปีนนะ
เพิ่นก็มาซื้อของซอยคือเก่า
เลขสิบก็โตเราปีนนะเราฉลาดนะเราปีน
แม่น
โอ้เลขเลขแม่วาดเลขมีที่มาเลขรายกลับ
นะ
อันเราซื้อปีนเอา
เลขมีที่มามันสิหลายคู่นะครับแต่ว่าเลขฟันของแม่วาดนี่สิบ่หลาย
อันรางวัลที่หนึ่งนี่นี่
ฮะ
ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งสี่นี่รางวัล
ขอจากล้านเลยเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง
ขอจากล้านเลยเด้อ
<laughs> นี่ลานมูโน้นานขอกินเอาเรามากินก้อนก้อนสิถือเลขก็สั่นมา
แน่
เอ
อ้ืม
ย อันมูน่ะพ่อเลขออก
คันถือสิบสองล้านนี่ให้พ่อยังเฮงจากล้านบ่เนี่ย
โอ้ยหายแล้วเนาะ
ให้ล้านหนึ่งเนี่ย
เออหายแล้วเนาะว่าขอ
เราเอาคลิปเลยอย่าตัด
ให้
มันถือเลย
นะลุง
ให้เจ้าถือ
อ่า
งวดนี้ให้เจ้าถือเลย
สิบสองล้านนี่ให้ล้านหนึ่งเลยนี่
เออให้ผู้ละล้านเจ้าสิบเนาะ
เอ อ
ผมว่า
บ่ข่อยบ่ตัดดิบ่ข่อยปล่อยลงเลยบ่ข่อยบ่ตัดคลิป
ไม่ยาก ปล่อยปล่อยลงเลยให้พูดละล้านเลย
พี่น้องเอฟ ซีเป็นพยานทั่วประเทศเลยเด้อบัดนี้
เป็นพยานเด้อบัตรที่เนี่ยเอา
มันสิได้ใส่เงินบ่
ได้บัตรที่สอบบ่
มันสิมันสิสัตว์
เฮ้ยอย่าฝ่าวซอก
เดี๋ยวเป้าหน้าเมาดอก <laughs> เจ็ดหนึ่งสี่ของแม่บ้านจนว่า
เป้าน้ำก็เปิด
ขันมาเพิ่นถือขันเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งนี่เพิ่น
เพิ่นว่าถืองวดนี้คันเลขออกตัวนี้ถึงรางวัลที่หนึ่งเพิ่นสิให้คนละล้าน
เพิ่นเสียคนละล้านเนาะ
ละล้านเลยเห็นนนทยา
เพิ่นสิเอาแค่สิบล้านให้
ยิงลูกเลย
นนทยาลุยเลย
นนทิยาล้านหนึ่ง ลุงเฮงล้านหนึ่ง
เฮงล้านหนึ่ง
อันค่าภาษีเพิ่นก็สิจ่ายเอาเอง
โอ้ยโอ้ย
ได้
เพิ่นบ่ให้ยากเลย
โอ้ย
โอ้ยพ่อไอ้เมียเกิดมาสิมีเงินล้านมานี่แหละเด้อบัตรที่นี่
โอ้ยซาเถอะ
สรุปว่างวด
เจ็ด
นั่นนะ
นี้แม่สิซื้อหางเดียวโคโลนี่บ่
อ้างเดียวโกโลนี่ไม่ต้องไปซื้อสายเดี๋ยวมันเบิดเงินหลายซื้อตัวเดียว
อืม นี่ยังก็กันบ่ออกเสียตีปากที่
บอกให้เตะปาก
คือตัวนี้บ่แม่คันบ่ออกสิให้เตะปากคือตัวนี้บ่
แม่นบอกให้เตะ
ตัวนี้วะ
แม
ปาก
เอ๊ะ
่
เตะปากเลย
คักแล้วเด้อบัตรที่เนี่ย
มันปีนนะ
พี่น้องเอ้ย
เลขรถเจ้าของเนี่ยสี่หนึ่งเจ็ด
อืม มันกลับกลับขึ้นมาทางนี้เนาะ
บ่ไอ้ขึ้นหน้าจอติ
คือคือหน้าจอก็ได้ครับ
ขึ้นหน้าจอก็ได้เนาะบ่ต้องเขียนเนาะ
ครับเพราะว่าลอตเตอรี่เขาก็เบิ่งแล้ว
อืมว่าตั้งกล้องแทบบ่ทันเนาะเราว่าคันเลขบ่ออกตัวนี้ให้เตะปากเคยเคยเห็นแล้วว่างวดงวดหนึงจำได้บ่ งวดที่ออกเจ็ดแปดน่ะ
แม่น ว่ามันออกเจ็ดแปดเนี่ยเพิ่นมาเขียนให้หางเดียว
งวดนั้นกระสุนให้ไผบ่ หน้าบูดบูดอยู่นี่เขียนเลขใส่ถุงว่าเอาบ่ออกตัวนี้ให้เตะปากว่าซั่นบัดหนูตั้งกล้องบ่ทันได้ยิน
อ่าเขียนเจ็ดถุงนี่เจ็ดแปด
อันบ่ได้ยินคำว่าเตะปากเนาะบัดจังออกอีหลีบัดงวดงวดหนึงกับหนึ่งสี่คือกันเนาะงวดนั้นก็ว่าบ่ออกให้เตะปากว่ะ
สิบสี่
ออกอีหลีบัดนี้งวดนั้น
กันปากแม่วาดไปกันสั่นมันสิโชคดี
สิบสองให้กัน
อืมสิบสองก็เว้าคือกัน มันเป็นเขตของแต่ละคนบ่คือกันเนาะแม่เนาะผู้ลางคนมันสิเว้าคักแท้
งวดเจ็ดแปดก็ให้หางเดียวคันบ่ถือให้เตะปากกันหลายงวดกันก็ได้
ไม่ได้ฟันยังไงเลข
วันพี่น้องโชคดีครับ
แม่มื้อนี้มันเป็นจังได
เจ็ดแปด แล้วยังออกคักแน่น่ะ
อ่า
นนทยาบ่ซื้อ มันเลยออกเจ็ดแปด
แม่น เจ็ด
บ่
มันบ่หาเก่า
แปด
ซื้อ
นนทยาซื้อเนี่ย
บ่หรอก
บ่ซื้อบ่ซื้อ
บอก โอ้ไปซื้อน้ำก้นหาเก่า
หนูบ่ซื้อดอกวันนี้
บ่ออกซ้ำ
บ่ซื้อบ่ซื้อนำ
เขียนซะ ข้าเจ้าข้าเจ้าจะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่ง
น้องอันก็นั่งอยู่ซื่อๆพ่อเว้าดี
ยังไง
เดี๋ยวให้นน
ว่าน้องอันก็บ่เขียน
งานไง
ให้นนทิยาเป็นผู้เขียนนะครับเพราะยังเห็นเขียนบ่ได้สั้นสิได้เงินล้าน
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นเว้าลงคลิปแล้วเฮาบ่ตัดดิเนี่ย
บ่
เพิ่นว่าคันเพิ่นถูกนั่นสิบสองล้านเพิ่นสิให้คนละล้าน
ไม่ได้ใส่เงิน ไม่ได้ใส่เงินตายก่อน
อืมตายก่อนผู้ใดสิมาแบ่งเงินให้หมู่ข่อย
แบ่งเอาเองแล้วนะ
ถ้าสั่นก็เขียนซื้อไว้สามคนรถอยู่หัน
พินัยกรรมไว้ว่าติ
แบ่งเอาเองเลยนะ
เขียนซื้อไว้สามคนเลย อาแต่มีผู้หนึ่งอันซอกแซกไปกับเพราะอีกมีสองคนเพราะได้
ยึดจังไรยังพากันมา
ฮะ
เอ้า
เอาคืนว่าสิได้เลขเดี๋ยว
นนยามาเอาเลยเนี่ย
เพิ่นบ่ได้เสียงเพิ่นแหม
นะ
เพิ่นคือสิยอม
เอานี่ หอยบ่ยอมคนมาไงดิ ว่าไหม เจ็ดหนึ่งสี่
แม่วาดแม่วาด
หนึ่งสี่
แม่วาดมั่นใจเลขสองตัวหรือสามตัว
สองสองตัวนี่แล้วนี่มันใจ
มั่นใจสองตัวบ่
มั่นใจหนึ่งสี่นี่มันบอกว่า
สองตัวมันมาเข่าดอกสามตัว
อืม สามตัวเขายากมั่นใจสองตัวเนาะ
เข่าง่าย
สองตัวถือก็ได้หลายได้อเนาะแม่เนาะ
อ่าสิลงแต่ข้างล่าง
อืม
ตัดเอาเด้อครับเด้อ พี่น้องเบิ่งเอาเราตัดเอานะครับก็สิเบิ่งอย่างแน่นะครับ ถ้าก็เห็นคือเก่า
เออ
แคปหน้าจอไว้นะครับเอาไว้ถ้าไปเสี่ยงเบิ่งคันฝันดีอย่าลืมบอกพ่อใหญ่เฮงนะครับเด้อคันฝันบ่ดีก็บ่บอกก็ได้ เออถ้าว่าคันฝันดีอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับบอกพ่อเฮงนำเนี่ยคันออกเจ็ดหนึ่งสี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยาก ค่าเทอมค่าแผงค่า นะครับ
ค่ะ
บ่อยากเว้ารายใหญ่ห้าง
เด็กงาม
ก็สิโชคดีกันคือเก่านะครับ จังใดก็อย่าลืมมาซื้อพากันกันจองโอ้ยผักก็ยังก็ ผักไทย
หน่อไม้ต้ม
ผักไทยกับหน่อไม้กับบะม่วงนะครับ
มื้อนี้แม่วาดขายของดีดี
มันว่าขายของดีเหลือซ้ำนี่นะครับ เนี่ย
ไว้เอาไว้มาเต็ม
นั่งขายนอนขายกับเบิดเพิ่นว่ามื้อนี้คนหลายคนไปทำบุญ
โอ้ พุ่นเจ้าพุ่นขายดีไรพุ่นนอนขายเอาครับพุ่นเจ้าพุ่นก็ได้
ยาก นอนขาย หมูปลา
นอนขายเอาหมูปลาสั่นพุ่นว่า
ขายหมูป่า
หมูปลาหรือหมูผัดล่ะ
หมูป่าหมูป่า
บ่
หมูป่าผู้ใดอยากผัดหมูป่าก็มีขายนะ
หมูดำ เสร็จแล้วให้เพิ่นเบิ่งอยู่แน่ลืมเขา อืมบ่ให้ใหญ่เฮียงห้องบ่บ่เก่งบ่บ่ม่วนคือนนทิยาเอาแต่ตัวเลขอ้างเอารถนะครับ
ดวงก็มี
นี่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะเป็นโชคเป็นลาภที่ ก็สิว่าจังสั้นคันงวดใดแม้ว่าถ้าเตะปากมันมักสิมา
<laughs> อีหลีดิเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าม่วน
มาคันบ่ออกให้เตียฟัง
เพิ่นเว้าม่วนเว้าเว้าเป็นเคสของเพิ่นมันหังออก
อ่ามันก็เว้าม่วนนั่นล่ะ
คันงวดใดคันนนทยาบ่ซื้อนี่ออกเด้
อ่า
บ่ซื้อว่ะ บ่ได้ซื้อ
ออกเป๊ะๆ
เพราะว่าตอนนนทยากันพอยังเฮงบ่ซื้อก็ออก
บ่ซื้อ
ว่านี่บ่บ่ซื้อดอกให้แม่วาดถือรางวัลที่หนึ่ง
ให้แม่บ้านซื้อเพราะว่าแม่บ้านถือเฮาก็ถือคือกันเพราะว่าเพิ่นปันให้เฮาแหม
แม่น เพิ่นสิปันให้อยู่เขาบ่จำเป็นต้องถือบ่จำเป็นต้องไปซื้อให้มันขาดลาภเพิ่น
เพิ่นว่า เพิ่นว่านนทิยาบ่ต้องซื้อเพิ่นสิซื้อให้มันจังบ่ขัดเพิ่นเพิ่นสิปันรางวัลที่หนึ่งเพิ่นให้ล้านหนึ่งเลยบ่ต้องซื้อนำเพิ่นนะคะ
รางวัลที่ใดก็ปัง เก้าบาทจะบอกม่วงมองไง เกี่ยว เมื่อนั้น
ครับกับหวังมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่วาดนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะสรุปครั้งหนึ่งนะครับ แม่วาดมั่นใจคัก เลขทะเบียนรถสามตัวหางเดียว งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ เลขสามตัวทะเบียนเลขรถมันก็ เจ็ดหนึ่งสี่นะครับซื้อสลากกินแบ่งไว้แล้วนะครับตัดเป็นสองตัวก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่นะครับ เพื่อกับมั่นใจหนึ่งสี่นะครับไปกับเบอร์ล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้เพื่อวันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ